ตอนนี้มีกระแสว่าจะเลิกเชียร์จริงๆผมตกใจนะเพราะว่ามีคนบอกจะเลิกไม่เข้าสนามเนี่ยผมเข้าใจนะแต่เขาบอกจะเลิกทั้งเข้าสนามและจะเลิกดูบอล
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดนายกสมาคมและสมาคมใจแข็งเอาอิชิออกแฟนบอลก็ต้องใจแข็งวัดใจกันไปเลยว่าที่คุณบอกว่าคุณทำเพื่อประชาชนทำเพื่อแฟนบอลเนี่ย
อืม
สุดท้ายเหมือนคุณทำเพื่อความพอใจส่วนตัวเหมือนเห็นทีมชาติเป็นของเล่นมากกว่า
หรือไม่อืม
หรือไม่ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนบอลรู้สึกว่าสนามฟุตบอลซื้อน้ำยังลำบากสนามฟุตบอลรถยังติดสนามฟุตบอลคุณภาพไม่ดีคุณบริหารไม่ได้ใจแล้วผมจะไปเชียร์คุณผมก็ไม่ฉลาดนะ
ทำไมเออ
ซึ่งจริงๆมันมีสัญญาณมาตั้งนานแล้วมีคนเคยบอกแชมป์สังเกตไหมว่าทำไมหลังๆเขาไม่เตะในกรุงเทพละ
คนดูไม่เยอะไม่เต็มติด
เออเขาบอกว่าเขาบอกเวลาเตะในกรุงเทพเนี่ยคนในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยจะอ่านเกมจะรู้ทันอะไรพวกนี้ฉะนั้นวิธี
ไม่ไปดู
ที่คุณจะได้คนเข้ามาพอสมควรเนี่ยก็ต้องไปเตะไกลๆ
ต่างจังหวัดอืม
และหลายครั้งผมเห็นแล้วผม ผมรู้สึกตลกดีเหมือนกันนะ ที่หลังๆเขาบอกว่าเวลามีคนเข้ามาดูครึ่งสนามถือว่าคนดูเยอะ
อืมโอ้ยในยุคนู้นอ่ะที่เราเพิ่งไปมาตอนนู้นอ่ะแต่หลายปีแล้ว
ก็ต้อง
น่าจะใกล้สิบปีแล้ว
ก็ต้องชมนะครับว่าแฟนบอลไทยส่วนใหญ่ฉลาดขึ้นแต่ถามว่า
คนเยอะ อื ม
ช้าไปไหม
ก็ไม่
ก็
ถ้าอยากจะเปลี่ยนมันต้องทำอ่ะอืมจบ
ก็
ข้อต่อไปข้อต่อไปพอพอ
ก็ ก็ก็ไปข้อต่อไป
<laughs> เด่นเกินผู้บริหารต่างจากลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้
ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนพูดมานานแล้วว่าจริงๆเนี่ยคุณแป้งเนี่ยผมได้ยินอะไรดีๆกับคุณแป้งเยอะนะครับว่าคุณแป้งเนี่ยสิ่งที่ช่วยฟุตบอลไทยก็คือคุณแป้งทำให้คนสนใจเพราะคุณแป้งเป็นผู้บริหารที่หน้าตาดีแล้วก็มาดดีแล้วก็สวย
อืม อืม
แล้วสิ่งที่หลายคนชื่นชมก็คือคุณแป้งเนี่ยจ่ายเงินได้ข่าวว่าเพย์เยอะแต่ถามว่าในการบริหารแล้วรู้เรื่องฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ยถ้าไปเห็นลีลาคุณแป้งเตะบอล ก็ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยว่าคุณแป้งต้องการที่จะมาช่วยวงการฟุตบอลจริงๆหรือคุณแป้งต้องการใช้เวทีฟุตบอลซึ่งเป็นสิ่งที่คนติดตามเยอะให้คนรู้จักคุณแป้งมากขึ้นเพื่อจะปูทางไปสู่อะไรอย่างอื่น ซึ่งภาพที่ออกมามันก็ค่อนข้างจะชัดเจนที่หลายคนยกว่าเป็นนายกคอนเทนต์ก็คือเหมือนคุณแป้ง หรือทีมงานไม่รู้สนใจที่จะทำคอนเทนต์มากกว่าที่จะทำให้ทีมชาติของเราประสบความสำเร็จก็อย่างที่บอกแล้วครับมันมีประเทศไหนที่เวลามีเตะบอลและมีรูปของนายกสมาคมอยู่กับนักเตะมันมีประเทศไหนที่นายกสมาคมออกมาให้สัมภาษณ์
เออไม่
มากกว่าทางด้านของผู้จัดการทีมหรือว่าผู้เล่นซึ่งถ้าเกิดคุณไปดูประเทศที่ประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ยอย่างบอลโลกครั้งล่าสุดอาร์เจนตินาเนี่ยผมถามเลยว่านายกสมาคมอาร์เจนตินาเป็นใครเขาเป็นแชมป์โลก
เออไม่
นายกสมาคมเป็นใครก็ไม่รู้แต่รู้ว่าผู้จัดการกับเมสซี่เป็นคนให้สัมภาษณ์
อืม
ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้สองทีมที่ประสบความสำเร็จหลายคนยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเจ้าของสโมสร คือใคร
อืม
แล้วเวลาเขาให้เครดิตเขาให้เครดิตผู้จัดการทีมโค้ชแล้วก็นักเตะเขาไม่ลงมาเดินในสนามฉะนั้นหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย ฝั่งที่เห็นด้วยกับสมาคมเอาคุณแชมป์ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถึงลูกถึงคนลงมาใกล้ชิดกับแฟนบอล หลายคนก็จะถามกลับว่าและการที่คุณทำอะไรที่ไม่เหมือนประเทศอื่นผลงานของคุณ
เป็นยังไง
ที่เทียบอยู่กับประเทศอื่นเป็นยังไงประเทศคุณอยู่อันดับเกือบร้อยของโลก ฉะนั้นมันก็กลับมาจุดเดิมแล้วครับว่า ประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาไม่ทำอย่างเงี้ย แต่ประชาชนของเราก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าการที่ เจ้าของทีมหรือว่า นายกสมาคมเนี่ย ไปเดินกับนักเตะเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดแต่ต่างชาติมองว่าเป็นการหาแสงมากกว่าคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าตาสว่างขึ้นมาพอสมควรแล้วเมื่อคุณตาสว่างแล้วข้อเสียที่สุดของคนไทยก็คือเก่งแต่ในโซเชียล เก่งแต่ปากใจอ่อนลืมง่ายแต่ดูเหมือนกรณีนี้จะไม่เป็นแบบนั้น
เพราะว่าในโซเชียลพี่ก็คนดูเป็นแสนเลยนะคะ
ผมเสียใจที่สุดเลยครับว่า
เออ
คือผมไม่อยากได้ยอดวิวสูงกับการที่ผมต้องมาทำอะไรที่เป็นการสื่อว่าประเทศผมมัน